จะไปเป็น
ซ้ายขวาซ้ายเดินตามมา ได้เร็วเร็ว เอาแล้ว
มันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ฆ่าแทกคานฆ่าแทกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด
น้องหมดแถวต้อง
ต้อง
โอเคครับวันนี้เรา อยู่กันที่ไหน
สวนสัตว์
สวนสัตว์อะไรศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์ค เฮ้ สวนสัตว์เรามีอะไรบ้าง อ่ะ มียีราฟอ่ะมีการมีอะไรครับ
มีจระเข้ครับ
มีอะไรครับควายควายควายมีเขาหรือไม่มีเขา <laughs> เรามีอะไรครับสวนสัตว์มีอะไรลูก น้องพาวมีม้าอ่ะ น้องชัดสวนสัตว์มีอะไร
สวนสัตว์มีปลา
มีปลาอ่ะ ตินมีอะไร งูงูมันมีขาไหม ไม่มีขาอ่ะสวนสัตว์มีอะไรครับลูก ว้า สวนสัตว์อะไรมีว้า มันตัวอะไรวะว้าเนี่ย
จะไปเป็นคิงที่แสนยิ่งใหญ่ที่เราศัตรูต้องเกรง
ก็ไม่เคยเห็นว่ามีคิงที่ไหนมีแผงคอแค่นี้เอง
จะแกร่งกำยำและแสนสง่ายิ่งกว่าคิงในยุคใด จะฝึกตัวเองให้เขาเกรงกลัว
ยีราฟ มีเขาไหม
ซ้อมทุกทางคู่ไกล
นี่
อ่ามีเขากี่ข้าง
ว่ารู้ว่ารู้ว่า
สองสอง
อีกนานไหมอยากให้ฝันเป็น
สองข้างอ่ะผมผมให้
หนทางน่ะยังยาวไกลนะเจ้าชายน้อยถ้าคิด
ให้น้อง พอไปหนึ่งคะแนนอ่ะ ต่อไป
ฉัน ฉันอยากจะให้เธอไปเที่ยวสวนสัตว์ ฉันอยากจะให้เธอนั้นได้รู้จัก
มันคือสีดำและมันมีลายสีขาว
เป็นยังไง กรง กรงแรกตัวฉันจะพาดูม้าลายมันต่างก ฉันที่ไม่มีลวดลายมันมีแต่ความจริงใจให้เธอเสมอ
กลัวมันกัดขาหนู มันหลับอยู่ใช่ไหม นู่นมันขยับนู่นขยับแล้ว บอกแล้วว่าเป็นของจริง บอกแล้วว่าคือของจริงมันหลับอยู่ โอ้ยอย่าแย่งกันนะกลัว
ยิ้มกล้องหน่อยแล้วยิ้มน้องกันยิ้มหน่อยครับ เฮ้ย บ๊ายบาย มองกล้องพี่หนวดแล้ว หนวดแล้ว มามานั่งกับพี่นั่งกับพี่
หนูอยากจับตัวนี้ห้ามจับหาง
ตัวนี้ห้ามจับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เล่น
เล่นแรง
ใช่ตัวนี้เล่นแรง
ตัวไหนน่ารักสุดรู้ไหม ตัวนู้น
อ่าโซเซนบางเชียวหนวด
โซเซนบางเชียวหนวด
นี่มันเงียบโต๊ะ
จะไปเป็นคิงที่แสนยิ่งใหญ่ที่เราศัตรูต้องเกรง
ก็ไม่เคยเห็นว่ามีคิงที่ไหน มีแผงคอแค่นี้เอง
จะแกร่งกำยำและแสนสง่ายิ่งกว่าคิงในยุคใด จะฝึกตัวเองให้เขาเกรงกลัว
มันนิ้ว โอมโนธัมมานิวิหกจงมา มา นกจงมาโอมนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะมะพะทะโอ นี่คือความสามารถพิเศษนะครับในการเรียกนกเออจะหลุดจริงๆด้วยอ้อยอ้อย อ้อยอ้อย โอ้กระดูกจะหลุดแล้ววะ
Hi, everybody! Do you know what time it is? Yeah! It's ice cream time! Yeah! Let's go! Okay. I got the cookie dough. I want to say hello. Chocolate or vanilla? Yeah. Titus is your fella. Scooping it cool. Cool. Pour it all. Cookie and cream. Yeah. That's my dream. Ice cream, ice cream. I've been selling ice cream. I've been making ice cream. Icy, icy ice cream. Ice cream, ice cream. I've been selling ice cream. I've been making ice cream. Icy, icy ice cream. Ice cream! You sweet!